สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรศินา Channel ก่อนจะไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ไมค์มุก ตัวติดกันไม่ห่าง จิ้นแบบไม่มีวู้ดดี้กั้น ที่รายการวู้ดดี้โชว์ กระแสแรงจนรายการวู้ดดี้โชว์คว้าไมค์ภัทรเดชและมุกดานรินทร์รักษ์ คู่จิ้นสุดฮอตจากละครคู่แค้นแสนรัก มาตอกย้ำความจิ้น ความฟิน เอาแค่เริ่มต้นไมค์ก็ขอวู้ดดี้สลับที่เพื่อจะไปอยู่ใกล้ๆ เอ้ยไม่ใช่ต้องเรียกว่าเบียดตัวติดกันกับมุกดาเลยดีกว่า จะได้เข้ามาเม้าท์มอยกันถนัดหน่อย เมื่อพูดคุยกันถึงบรรยากาศการถ่ายทำละครคู่แค้นแสนรัก ทั้งสองก็แย่งกันเมาท์อีกฝ่าย เรียกว่าฟินครบรส ระหว่างพูดคุยกันยังมีแหย่กันหยอกกันดูแล้วฟินแน่นอน เลยทำให้วู้ดดี้อดใจไม่ไหว เอ่ยถามความรู้สึกของทั้งสองคนว่า ถามจริง เคยแอบชอบกันบ้างไหม ไมค์ตอบแบบเขินๆ เราทำงานกันแบบมีขอบเขต แต่ถ้าเป็นในละครเรารักเขาแน่นอนครับ นอกจากนี้ไมค์ยังเผยเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนว่า ตอนเข้าวงการใหม่ๆ ตนยอมรับว่าไม่มีความสุขและท้อมาก จนไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เพราะแม่เลยทำให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แล้วตั้งใจทำงานจนได้มีไมค์ในวันนี้ ติดตามความจิ้นความฟินย้อนหลังได้นะคะ รายการ วู้ดดี้โชว์ ค่ะ